ครับผมครับ สวัสดีครับ สวัสดีไปยังแฟนเพจเฟซบุ๊กนะครับ รถไถสายโหดเมืองกุดนะครับผม สวัสดีไปยังช่องยูทูบ ตอต้อมรถไถนำนะครับผม บวกกับช่องปอนรถไถนะครับพี่น้อง ถือสองช่องนะครับผมมื้อนี้ ภารกิจเก็บกู้รถแก่ยูคานะครับผม โอ้ย ดินทรายครับ ดินทรุดนะครับผม มาเล่นนำปอนรถไถครับมื้อนี้ มาลุ้นมาชมนำกันครับ โอ้ย ไม้ก็ได้ขนลงแน่เลยนะครับผม ภารกิจเก็บกู้นะครับ สวัสดีไปยังแฟนเพจปอนรถไถนำนะครับผม สองช่องครับ สองช่องมื้อนี้ มาลุ้นมาชมไปนำกันพี่น้อง สิขึ้นง่ายหรือขึ้นยากนะครับ เพิ่นก็ลองดึงเบิ่งแล้วครับผม แต่ว่าบ่ขึ้นนะครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เพิ่นสิลุยไม้อีกแล้วครับ โอ้โห ไปพี่น้อง มาเบิ่งทางพี้ครับ โอ้โห <laughs> มื่นกันแท้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งมุมทางพี้นะครับ อาจจะสั่นแน่เด้อพี่น้อง ไม้กันสั่นก็บ่มีนะครับผม เป็นหวัด เป็นหวัดบ่ทันเซานะครับผม เปลี่ยนมุมครับ เปลี่ยนมุม โอ้ ข้างนี้ลงแฮงนะครับผม ถือสองเครื่องเด้อพี่น้อง มุมเดียวกัน ผู้พากย์ผู้เดียวนะครับผม เอาครับ ไปลุ้นไปชมนำกันนะครับผม เพิ่นผูกโซ่เรียบร้อยนะครับ นี่ เอามุมนี้เลยพี่น้อง <coughs> ไม้อยู่เทิงรถก็ประมาณตันกว่าๆ นะครับผม เพิ่นดึงไปละยกหนึ่งบ่ขึ้นนะครับ แต่ว่าเพิ่นขนไม้ลงอีกนะครับผม เอ้า ขึ้นบ่ขึ้นครับ โอ้ โอ้ ขึ้นแล้วครับรอบนี้ โอ้ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้ว เพิ่นมัดโซ่ใหม่อยู่นะครับผม โอ้ มีแต่อุปสรรคนะครับ ดีแต่รถบ่คว่ำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้เพิ่นมัดโซ่ก่อนนะครับผม ไคอยู่ครับ รถบ่ปีนนะครับผม ถ้ารถปีนมานี่แฮ่งสิหลุบหลายนะครับ เอาพี่น้อง มาชมกันต่อเลยนะครับผม โอ้ ขึ้นเรียบร้อยนะครับผม โอ้ย จบภารกิจนะครับผม เรียบร้อยนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ นะครับผม ภารกิจพิชิตรถขนไม้นะครับผม เอาพี่น้อง เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ